ตอนนี้ผมอยู่ที่เรือข้ามฟากท่าพระจันทร์ ซึ่งในสมัยอดีตที่ผมเป็นเด็กจรจัด ผมก็จะซื้อกระดูกเป็ด แล้วมานั่งกระดูกเป็ดย่างนะครับ แล้วขอน้ำจิ้มเขาแล้วก็มานั่งเล่นที่เรือข้ามฟากท่าพระจันทร์คือนั่งไปนั่งมาอยู่ทุกวันเนี่ยจนได้เป็นเด็กเอาเชือกคล้องหัวเรือนะนี่บรรยากาศซึ่งแบบนี้ ในอดีตที่ผมเป็นเด็กจรจัดอยู่ที่ท่าพระจันทร์ แล้วก็วันๆจะอยู่กับเรือ จะอยู่นั่งเล่นนั่งเรือนั่งไปนั่งมานะครับนี่ครับบรรยากาศในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ตอนนี้เรือกำลังจะเทียบท่าท่าพระจันทร์นะฮะ นี่ครับคือท่าพระจันทร์ นะเมื่อก่อนตรงนี้จะมีโป๊ะมีหลังคา ผมก็จะนอนอยู่ที่นี่เวลากลางคืนซึ่งเรือข้ามฟากนี่จะหมดเวลา ทุ่มหนึ่งนะฮะ แล้วผมก็จะมีที่นอนจะมีโป๊ะมีหลังคา แล้วผมจะนอนอยู่แถวนี้นะแล้วก็สถานีรถไฟไปฝั่งนู้นก็สถานีรถไฟบางกอกน้อย ก็จะนอนอยู่อย่างนี้ ตลอดเดี๋ยวไปดูนะฮะบรรยากาศบนท่าพระจันทร์นะครับ และตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นฝั่งท่าพระจันทร์และท่าพระจันทร์ตรงนี้ ในอดีตตรงนี้จะเป็นที่จอดรถแท็กซี่และรถสามล้อนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแม่ค้าขายของมากมาย ตรงนี้คือผมเคยมาเป็นเด็ก ขายเงาะขายดอกมะลิ อยู่กับป้าผมอยู่ตรงนี้นะฮะตรงนั้นก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านอร่อยแล้วก็มีร้านอะไรเยอะแยะเลยนะฮะ สถานที่แห่งนี้นะครับมีของกินอร่อยๆมากมายเลยท่าพระจันทร์นะ มาท่าพระจันทร์ไม่ทานโรตีร้านนี้ถือว่าท่านมาไม่ถึงท่าพระจันทร์นะครับร้านนี้เป็นตำนานมาผมว่าไม่ต่ำกว่า100 ปีนะครับก็เป็นร้านเพื่อนผมเองนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตอนเขาเป็นเด็กๆผมเป็นเด็กก็เที่ยวด้วยกันกินเล่นด้วยกันอยู่แถวนี้แล้วอร่อยจริงๆนะฮะไม่ได้โปรโมทกันเองนะฮะไม่ได้มาอวยกันเองแต่ร้านนี้อร่อยจริงๆนะครับ มาท่าพระจันทร์อย่าลืมแวะมาทานโรตีร้านนี้นะครับ ถ้ามาบางขุนนนท์เนี่ย ผมบอกเลยว่า ท่านมาบางขุนนนท์เนี่ยถ้าไม่มาทานก๋วยเตี๋ยว เนื้อ รสเด็ด ร้านนี้ถือว่า ท่านมาไม่ถึงบางขุนนนท์นะครับ แล้วร้านนี้ผมจะบอกให้เลยว่าร้านนี้เป็นร้านที่ อยู่มานานกับตรงนี้ประมาณ40 กว่าปีแล้ว ผมทานร้านนี้ตั้งแต่ผมยังเป็นเด็ก แล้วก็ยังคงเดิมอยู่นะรสชาติไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงเลยครับร้านนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ยชื่อร้านรสเด็ดเลยนะฮะร้านรสเด็ดบางขุนนนท์เลย และตอนนี้ก็มาเพิ่มชื่อเจ้าของร้าน ป้าสิรินะฮะหรือพี่หมูเนี่ยแหละครับ นี่ฮะ พี่หมูดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับนี่นะฮะร้านรสเด็ดบางขุนนนท์นะเก่าแก่มากแล้วก็ ใครทานก็ต้องบอกว่าต้องมาทานอีกนะฮะถ้าไม่มาทานอีก คือแบบว่าจะเสียดายมากเพราะว่าอร่อยจริงๆครับ นี่ฮะดูเนื้อดูอะไรนะโดยคุณภาพแล้วนะ คือพี่หมูในร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วครับ
40 ปีค่ะ
40 กว่าปีแล้วนะฮะก็นี่ฮะเจ้าของร้านคนชงคนเดิมเลยนะฮะ แล้วก็ดูบรรยากาศในร้านนะครับ ขอบอกเลยฮะถ้าท่านมาบางขุนนนท์นะฮะอย่าลืมนะฮะแวะมาทานที่นี่ร้านเนี้ยผมทานต้องกับเป็นเด็กเลยนะฮะ ตั้งแต่ผมเป็นเด็กวัดบางขุนนนท์เลยแล้วก็ กลางวันเนี่ยพระที่วัดก็ให้มาซื้อไปฉันมื้อเพลด้วยนะฮะเวลา ตั้งแต่เช้าไปเลยเนี่ยจนเที่ยงเนี่ย จะไม่มีที่นั่งเลยนะคนเยอะมากเลยวันนี้เราก็มาถ่ายทำตอนบ่ายๆไปสักนิดหนึ่งนะฮะร้านก็ใกล้จะหมดแล้วฮะใกล้จะเก็บแล้วนะต้องมาเช้านะครับ มาเลยนะฮะตอนเที่ยงมื้อเที่ยงมื้ออะไรเนี่ยอร่อยจริงๆนะครับ นี่นะฮะแล้วก็ในร้านก็ยังมีฮะเนื้อสเต๊ะ หมูสเต๊ะนะฮะ ที่ผู้เกี่ยว พี่หมูเดี๋ยวให้พี่หมูนี่เจ้าของร้านนะฮะ ทำเองด้วยไม่มีการใช้คนต่างชาติไม่มีอะไรคือทำเองเลยไม่มั่นใจกับลูกน้องต้องทำเองร้านนี้บอกที่ตั้งของร้านหน่อยครับพี่หมูครับ
อยู่บางขุนนนท์ซอย8ค่ะ
ครับ
เต็นท์เขียวนะคะ
บางขุนนนท์ซอย8เต็นท์เขียว
ค่ะ
สังเกตให้ดีนะครับเพราะจะมีร้านที่
มีป้ายติดอยู่หน้าร้านค่ะ
ป้ายติดหน้าร้านชื่อป้าย
ป้าสลิจ้ะ
ป้าสิรินะฮะก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดบางขุนนนท์ป้าสิรินะครับ
ไปเอา หมูสดไหม
เพราะว่ามันจะมีหลายร้านด้วยกันช่วงย่านบางขุนนนท์เนี่ยฮะก็ต้องดูป้ายให้ถูกนะฮะ ป้ายก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดป้าสิริบางขุนนนท์นะครับ นะขอบคุณมากนะครับพี่หมูครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีมานะฮะมาบางขุนนนท์ต้องแวะมาทานร้านนี้รสเด็ดบางขุนนนท์นะครับขอบคุณมากครับตามมาครับ นี่คือ หอ หรือว่าหอสวดมนต์ในอดีตนะครับ แล้วก็เป็นกุฏิ ของเจ้าวาดองค์เก่าและองค์ปัจจุบัน นี่ครับเมื่อก่อนผมก็เป็นลูกศิษย์พระผมก็จะนอนข้างบนมั่งถ้าเป็นพระนวกะที่ ลูกศิษย์ก็จะจ้องที่ว่าจะไปเป็นลูกศิษย์พระองค์ไหนที่บวชใหม่สมัยก่อนในอดีตเนี่ยคนจะบวชกันส่วนมากจะต้องเอาพรรษาไม่เหมือนทุกวันนี้นะครับทุกวันนี้ก็มีภารกิจกันก็จะบวชแค่15วันเต็มที่หรือ7วันหรือ9วันแต่ในอดีตถ้าถึงพรรษาเนี่ยพระนวกะจะเต็มเลย30 รูปนะครับที่วัดบางขุนนนท์ นี่ครับนี่คือหอ ที่พระคือกุฏิไม่พอ พระบวชใหม่ต้องไปจำวัดอยู่ข้างบนตามผมมาฮะเดี๋ยวไปดูหอฉันที่พระฉันข้าว นี่ฮะกุฏิดั้งเดิมเลยนะดู หน้าต่าง นี่กุฏินี้ผมก็เคยนอนนะครับ เคยนอนเคยเป็นลูกศิษย์พระกุฏินี้นะ เก่าแก่จริงๆนะครับ อันนี้ที่เห็นแบบนี้ก็คือจะเป็นกุฏิที่สร้างใหม่ นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อดีต คือตรงนี้เป็นหอฉัน เป็นหอฉันนะนี่ก็มาปรับโครงสร้างใหม่ คือเมื่อก่อนจะเป็นแบบแค่ ที่นั่งฉันแล้วก็มีแค่หลังคาไม่มีอะไรเลยนะตรงนี้เป็นหอฉัน แล้วก็เป็นกุฏิด้วยนะข้างๆนี้จะเป็นกุฏิหอฉันก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นกุฏิกุฏิที่ผมบวชพระหรือบวชเณรผมไม่รู้เป็นอะไรที่ว่าถูกกับกุฏินี้ตอนบวชเณรผมก็ได้จำวัดอยู่กุฏินี้ พอมาบวชพระผมก็ได้จำวัดอยู่กุฏินี้ นี่ครับ ดูบรรยากาศนะฮะอันนี้ก็สภาพก็เปลี่ยนไปนิดนึง นี่กุฏิรุ่นเก่านะครับ หลังนี้ก็เป็นกุฏิเก่าแก่ของหลวงลุงนึกนะเมื่อก่อนเนี้ย นี่เขามาสร้างใหม่ ต่อเติมขึ้นไป นี่ก็เป็นกุฏิที่ไม้เดิมๆเลยนะครับ หลังเก่าแก่เลย ผมจำได้ว่าพระที่อยู่กุฏินี้เป็นพระที่มาจากสงขลา ชื่อมหาอนันต์นะครับมหาอนันต์นะ นี่นะครับที่อยู่กุฏินี้เก่าแก่มากครับ ฮะ ตามมาครับ ก็ ในสมัยที่เป็นเด็กวัด วัดนี้ให้อะไรดีๆเยอะ ผมก็จดจำมาจนที่ว่าผมตอนที่ผมมีสติ แต่ตอนที่ผมไม่มีสติขาดสติเนี่ยไม่ได้จดจำอะไรเลย หลวงพ่อเป็นพระที่เมตตามาก ไม่เคยด่าลูกศิษย์ไม่เคยว่าไม่เคยตี ใต้หอ สวดมนต์ ผมก็เอาสบง หรือจีวรไปผูกทำเป็นเปนอน พอหลวงพ่อเห็นเข้าว่ามันรกดูไม่ดี หลวงพ่อก็จะไปรื้อออกหมด พอหลวงพ่อรื้อเราก็ไปผูกอีก ไม่ดีเลยครับ ที่วัดจะมีเสียงไก่แบบนี้ ไก่ไม่เคยขาดที่วัดไก่แจ้ฮะ ไก่แจ้ไก่โต้งไก่อู เจ้าวาดองค์ปัจจุบันก็ชอบเลี้ยงแมวเลี้ยงไก่เลี้ยงหมาเลี้ยงทุกอย่าง ตรงที่ผมนั่งนี่ก็เป็นหอระฆัง ผมก็จะนอนหอระฆังในเวลาที่ผมติดยา ก็จะมาแอบนอนที่หอระฆังจะไม่เข้าไปสู้กับพระ ไม่กล้าสู้หน้ากับพระ แล้วก็ ผมก็จะ ไปอาศัยตอนที่พระเผลอก็ไปหาข้าวกิน ให้ไอ้พวกรุ่นน้องเอาข้าวมาให้ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผ่านมาได้ยังไงชีวิต จนผมได้เข้าวงการ โดยที่ไม่มีการศึกษาความรู้แค่ป.1 วัดนี้ให้อะไรเราเยอะจริงครับ ให้ความสุขให้ที่กินที่อยู่อาศัย วัดสอนให้เด็กเป็นคนดี ลูกศิษย์วัดเป็นทนายเป็นนายทหารนายตำรวจก็เยอะครับวัดนี้ ได้เป็นเจ้าวาดได้เป็นพระที่มาอยู่ที่นี่ ก็ได้เป็นเจ้าคณะภาคก็มีครับ เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้มีเกียรติ ไปชม สถานที่ที่ผมหลับนอน ในตอนที่ผมติดยา สถานที่แห่งนี้คือหลบทั้งตำรวจ หลบทั้งพระหลบทั้งผู้คนไม่มีใครรู้ ผมก็จะหมกมุ่นนอนอยู่ตรงนี้ครับ ที่นี่คือหอระฆังวัดบางขุนนนท์